โอ้ยท่านผู้ชมฝนตกหนักเลย ฝนตกหนักเลยดูเรือลากจูงนะคะแสงเทียน วิ่งทวนกระแสน้ำ ป่าสักวันนี้น้ำขึ้นเยอะมาก ขึ้นทุกวันเลย นี่เช้าอยู่นะคะท่านผู้ชมยังไม่หกนาฬิกา หกนาฬิกากว่าๆเนาะยังไม่เจ็ดโมงหรอก ฝนตกมืดฟ้ามัวดินของจังหวัดพระนครศรีอยุธยา สี่หัวเรือลากจูงค่ะ เรือเข้าแต่เช้าตรู่เลย ฝนตกแรงมาก วิ่งทวนกระแสน้ำนะคะพ้นแม่น้ำเจ้าพระยามาแล้วท่านผู้ชมตอนนี้อยู่แม่น้ำป่าสักโค้งหักศอกด้านทิศตะวันออกของวัดพนัญเชิง ดึงเรือสินค้ามานะคะสินค้านี้ก็เปียกฝนไม่ได้ติดสลักแน่นหนา กันลมมาด้วย อ่า สไลด์โค้งสวยๆเลยนะคะเห็นแต่หลังคาแดงๆโค้งหักศอกนะคะท่านผู้ชม ยางรถยนต์ที่เห็นในยางรถไถนะคะท่านผู้ชมยางรถไถรถแมคโครอะไรพวกนั้นนะคะยางเล็กๆอย่างนี้ก็จะเป็นยาง รถบรรทุกค่ะ มียางเครื่องบินด้วยไว้กันกระแทกเนี้ยยางพวกนี้นะคะ บางท่านอาจจะเห็นโอ้ยางรถเก๋งรถปิกอัพไม่ใช่นะคะท่านผู้ชมยางรถบรรทุกยางเครื่องบินยางรถไถนะคะ สามเรือโป๊ะค่ะ เรือตรงท้ายเรือขนาบข้างถอดเชือกไปแล้วนะคะท่านผู้ชม แต่หลังคาเขียวๆนั่นวิ่งมาเฉยๆนะคะ ยังไม่ได้หลับได้นอนเลยพี่กัปตันกับพี่ฝรั่ง แสงเทียนเหมือนกันนะคะลากจูงแปดวิ่งสวนมานะคะ แปลว่าจะต้องไปรับขบวนใหม่ ด้านหน้าดึงสี่นะคะขนาบข้างหนึ่งปล่อยเชือกไปแล้วอันนี้ก็ตรงท้าย ฤดูน้ำหลากขาดไม่ได้นะคะท่านผู้ชมเรือตรงท้าย ตกแรงจริงๆวันนี้ ไปเจอกันคลิปหน้านะคะท่านผู้ชมกราบขอบพระคุณทุกท่านนะคะที่เข้ามารับชมขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ ไปแล้วนะคะ